เอา มาแล้วพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ย มีตอดพี่น้องผมไปแล้วครับผม โอ้โห ตอดอยู่ครับผม มาแล้ว มาแล้วพี่น้องผม โอ้ปลาหมอครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง ปลานิลครับผม ปลานิลใส่สวย ครับพี่น้องผม เก็บเก็บครับผม สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้หลิวเทวดากสิพามาหาตกปลาคือเก่าครับผมมาหาอยู่หากิน มากับจ่าเทิงเขมรบินมื้อนี้ครับผม มาติดตามชมพี่น้องผม ก็ได้หลายแต้มแล้วครับผมบ่ทันได้เปิดกล้องนะครับเนาะมาติดตามชมเบิ่งพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม หมายคลองธรรมชาติครับผมไปครับผม มาครับพี่น้องผม มาลุ้นกันต่อครับผม ปลานี่อาจจะบ่มีไซส์ครับผมไซส์ก็ ปลาหมอปลาเข็งนี่เยอะมากๆครับพี่น้องผม ก็ได้ไปหลายแต้มแล้วครับผม มามาลุ้นกันต่อครับผม หมายคลองธรรมชาติ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้องผมมื้อนี้แต่ก็ มีลมแน่ครับผม ยังนิ่งอยู่ครับนะนะ เอา มาแล้วพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ปลาหมอครับผมปลาเข็ง ใส่สวยครับพี่น้องผม ปลาหมอครับพี่น้องปลาหมอ
ข้างแรงมากนะ
ปลาเข็งครับผม
มองทุ่นยาก ทุ่นขยับ
ใส่สวยเต็มปากอะยะครับพี่น้อง เก็บครับผม มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องผม ปลาหมอใส่สวยหรือว่าปลาเข็ง เอาเอามีอาการครับพี่น้อง ทุนมีอาการครับผม ไม้นี่น้ำไหลครับพี่น้องผมแต่ว่าก็ ไหลบ่แห้งครับผม น้ำก็จะลึกประมาณ เกือบเมตรหนึ่งครับผม น้ำ บ่ค่อยลึกปานใด แต่ว่าปลาเยอะมากครับผม ว่าจั่งใด โอ้โห วืดครับพี่น้องผมดอกนี่ มาอีกแต้มแล้วครับพี่น้องผม ปลานิลครับผมแต้มนี่ ใส่ก็ ใส่ทอดครับพี่น้องผม เก็บเก็บ เดี๋ยวครับผม มาแล้ว มาแล้วพี่น้องผม โอ้ปลาหมอครับผม ปลาเข็งใส่สวย เก็บครับพี่น้องผม ตอดอยู่พี่น้องตอดอยู่ครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง ปลานิลครับผม
ธรรมดาที่ไหน
โอ้ย ปลานิลใส่สวย ครับพี่น้องผม เก็บเก็บครับผม มาแล้วมาแล้ว ตอดอยู่ตอดอยู่ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ปลาเข็งครับผม ปลาหมอใส่สวย โอ้ บ้านมาติดติด สี่แต้มแล้วพี่น้องผม ติดเนี่ย ปลาหมอ เก็บเก็บ ต่อเถอะ มาแล้วพี่น้องผม ไปยังวันนี้ โอ้ปลานิลน้อยครับผม ปลานิลน้อยครับพี่น้องผมปล่อยไปก่อนครับผมตัวนี้ ปล่อยไปก่อนครับผม มีการครับผม มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผม ปลานิลพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับผม เอ้ย อืม ปลานิลครับผม เก็บเก็บ นั่นเลย โอ้ปลานิลน้อย <laughs> โอ้ลูกปลานิลครับพี่น้อง ท้องไข่อ่องปองเลย ปล่อยก่อนครับผม โอ้มาแล้วครับพี่น้องผม ปลายังวะ โอ้ปลาหมอปลาเข็งครับผม
ตัวใหญ่เลยวะ
โอ้ใส่ใส่ไงตัวนี้
อ๋อ
ใส่ไงครับพี่น้องผม อือ
เอา ปล่อยเม
น่าจะไข่ครับพี่น้องผมนี่ เก็บเก็บเก็บ มาแล้วปลายัง โอ้
โอ้ยไง
โอ้ปลายังวะ โอ้ปลานิลครับผม ใส่งามอยู่ มาแล้วมาแล้ว ปลานิลใส่สวยครับผมเก็บเก็บเก็บ โอ้มาอีกแล้วพี่น้องผม โอ้ปลายังวะ โอ้ปลา ปลาหมอปลาหมอครับพี่น้อง ใส่สวยครับผม อืม อือน่าจะไข่ละพี่น้องนี่ เก็บเก็บเก็บครับผม ตอดอยู่ครับผม โอ้ยปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ย ทุ่นตอกจม <laughs> ลูกปลานิลครับผม ปล่อยไปก่อนครับผม ไปครับพี่น้องผมสรุปผลงานครับผม ก็ได้เวลากลับแล้วครับพี่น้องผม นี่ เอ กระชังเอ ของเอ บ่อกุ้งของเอลุง จ่าเทิงเพิ่น กระชัง ขังปลาครับพี่น้องผมมาสรุปผลงานครับผม นี่แหละคลองคลองธรรมชาติที่ตกครับผม ข้างหลังก็จะเป็นบ่อกุ้งครับพี่น้องผมบ่อกุ้ง ยืมกระชังใส่กุ้งเพิ่นใส่ครับผมมา เบิ่งผลงานครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมก็หลายแต้มอยู่มามาเบิ่ง บนบก โอ้ ครับพี่น้องผม หลายอยู่ น่าจะหลายโลอยู่ครับพี่น้องผม ปลาหมอกับปลานิลครับผม สองอย่าง หลายโลอยู่ครับพี่น้องผมนี่ ครับผมหมานอยู่ พอได้แกงแล้วแรงอยู่พี่น้องผมครับพี่น้องผมก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผมก็หมานอยู่ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าสิเป็นหมายใด ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ